สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสวนจ่อมของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาปลูกคุณนายตื่นสายนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วนะคะ เป็นดอกสีเหลืองค่ะ แต่ว่านะคะเราจะเห็นต้นตรงนี้นะคะที่เราเอามาชำเนี่ยค่ะ นี่ก็คือเป็นต้นหม่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือต้นหม่อน จะมีลูกแล้วนะคะ เราจะเอามาชำให้มันล้อมอยู่ในดอกไม้ ดอกคุณนายตื่นสายนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะกำลังติดแล้วนะคะ ก็จะเป็นกลมๆนะคะ ให้เขาอยู่ในตรงกลางนะคะ จะทำไม่ให้โตมากให้เป็นร่มพุ่มให้กับคุณนายตื่นสายของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการปลูกดอกไม้นะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ เป็นสวนจ่อนเนาะ ก็ลองรอติดตามชมกันนะคะว่าต้นหม่อนของเราเนี่ยมันจะโตยังไง แล้วดอกคุณนายตื่นสายมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านไหนที่มีไอเดียเก๋ๆนะคะ ก็รบกวนส่งในแชทหรือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ